สวัสดีเพื่อนๆชาวเซเว่นไนท์เกาหลีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Seven Knights Feedback นะในครั้งนี้ในที่สุด CME1 เขาก็ได้ประกาศ skill ของพี่มหาเทพปลาทอง 2 ปีของเรานะ ไม่รู้ว่า skill เนี่ยอัปเกรดเพิ่มขึ้นจะกลายเป็นมหาเทพ 200 ปีหรือเปล่า เอาล่ะก่อนที่เราจะไปดู skill ของพี่ปลาทองแล้วนะ เรามาดูแอนิเมชันของ skill กันก่อนละกัน
믿음과 맹세의 끝에 파괴가, 자유와 저항의 시작에 구원, 파멸의 길을 끝내고 구원의 길로 상도하리라. 파멸, 새로운 악을 불러들일 뿐 결코 구원받을 수 없습니다.
เอาละเมื่อกี้ก็คือ skill แอนิเมชันของมหาเทพปลาทองแล้วนะ โดยที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยจุใจเท่าไหร่นะครับ เพราะตัวละครอื่นๆเนี่ยมันระเบิดภูเขาเผากาแล็กซี่กันหมดแล้วนะ แต่มหาเทพปลาทองเรายังดูตุ้มตามเล็กๆน้อยๆเฉยๆอาจจะไม่ค่อยโดนใจเท่าไหร่ แต่สำหรับผมก็ถือว่าแอนิเมชัน skill สวยมากๆนะ แล้วก็โชว์เกาะใหม่พี่ปลาทองค่อนข้างเยอะ เป็นกันดั้มย่อมๆเลยก็ว่าได้นะเอาละเรามาดู skill ของพี่ปลาทองกันนะ อย่างแรกเลยก็คือ passive เพิ่มอัตราบล็อกให้ทีม 30% ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมาก เพราะตอนนี้เนี่ยมันไม่มีตัวละครในทีมเพิ่มอัตราบล็อกนะ เป็นตัวละครที่สามารถแทนใครก็ได้ในทีม ยืดหยุ่นสูงนั่นเอง ต่อมาก็คือ buff ต้านทานการโดนโจมตีทะลุพลังป้องกันให้ทีม 10% อันนี้เนี่ยเป็นของใหม่ คือตอนนี้เนี่ย dev เขาประกาศออกมาแล้วว่า การทะลุพลังป้องกันของตัวละครเนี่ยสามารถทำได้สูงสุดที่ 30% นั่นเอง ซึ่งวิธีการคิดเนี่ยก็คือทำทะลุได้เท่าไหร่ให้บวกรวมกันก่อน แล้วถ้าเกิดมันเกิน 30 เนี่ยก็ให้ cap เหลือ 30 ไว้ แต่ว่าในตอนนี้เนี่ยปกติแล้วเขามักจะใส่ประเภทแบบเจาะ 1 แหวนแม่น 1 อะไรประมาณนั้นนะ ซึ่งถ้าโดนปลาทองลดลงไปเนี่ย 10% มันก็เยอะใช้ได้อยู่เหมือนกัน ก็จะทำให้ทีมถึกเนี่ยถึกขึ้นนั่นเอง ต่อมาก็คือตนเองมี buff เด้งเลือดเมื่อ HP ต่ำกว่า 50% จะฟื้นฟูตัวเองด้วยพลังโจมตี 200% มากสุด 3 ครั้ง skill นี้เนี่ยโดน nerf มานะ เพราะว่าถ้าเป็นอันเก่าเนี่ยจะเด้งถึง 5 ครั้ง แล้วก็เด้งแบบ 300% ด้วย แต่อย่างว่านะครับในปัจจุบันเนี่ย status มันค่อนข้างสูงเนาะ การที่จะเอามาโชว์เด้ง 5 ครั้งเหมือนแต่ก่อนเนี่ยอาจจะโกงเกินไปหน่อย เดี๋ยวจะเป็นมหาเทพปลาทอง 200 ปีเอา เพราะฉะนั้นน่าจะเหลือแค่ 3 ครั้งเนี่ยแหละครับ น่าจะเหมาะสมดีแล้วนะ ต่อมาก็คือเมื่อโดนโจมตีครบ 3 ครั้ง จะโจมตี 5 เป้าหมายด้วย fix damage 100% ของพลังป้องกันตนเอง ซึ่งถ้ากะเอาเนี่ยพี่ปลาทองเราน่าจะมีพลังป้องกันโดยประมาณก็คือประมาณสัก 25,000 บวกๆนะ โดยประมาณกะเอา ซึ่งของเรา option top เนี่ยก็คือจะเปลี่ยนจากโดนโจมตีครบ 3 ครั้งเป็นแค่ 2 ครั้งก็พอ เรียกได้ว่าเด้ง damage ก็รัวๆเลยนะ ผมคิดว่า skill นี้เนี่ยใส่พวกแหวน fix หรือ gem fix เนี่ยก็น่าจะทรงพลังมากๆ ใช้ได้อยู่เหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีใครลองเล่นสาย fix damage ไหม แล้วก็พี่ปลาทองมี SBA 30% นะ แต่ SBA พี่ปลาทองเนี่ยน่าจะไม่เหมาะกับเป็นตัวโต้ แต่ถ้าเกิดจะใส่ไว้ให้ติดประมาณว่าถ้าเกิดพี่ปลาทองออกไปตีให้ติด SBA อะไรอย่างนี้ก็พอได้อยู่นะครับ SBA ของพี่ปลาทองก็คือโจมตี 1 เป้าหมาย 150%ไม่สามารถบล็อกและตอบโต้ได้เอฟเฟกที่ 2 ก็คือฟื้นฟูให้ทีมตามแต่ละตัวละครจำนวน 20%ของ Max HP นะ ก็เป็น SBA ที่ดี แต่ว่าจะใส่เกาะโต้ให้พี่ปลาทองเนี่ย พี่ปลาทองเขาจะไม่ค่อยถึกเอานะ ผมรู้สึกว่าให้ตัวอื่นเป็นตัวโต้น่าจะดีกว่า แล้วให้พี่ปลาทองเนี่ยออกไปตีตามแล้วแต่จังหวะและโอกาสน่าจะ work กว่า ต่อมา skill ที่ 1 cooldown 100 วินาที โจมตี 3 เป้าหมาย 180%จำนวน 2 ครั้ง ลบ buff เป้าหมาย เอฟเฟกที่ 2 ก็คือขจัด debuff ให้ทีม skill นี้เนี่ยอยู่ในโหมด skill โจมตีนะ เพราะฉะนั้นต่อให้เพื่อนติด debuff มันจะไม่ล้างให้ทันทีนะ เรียกได้ว่าเป็น skill ที่ต้องพึ่ง AI ซะหน่อย ให้มันออกจังหวะดีๆ ไม่งั้นเนี่ยมันก็จะออกแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ต่อมา skill ที่ 2 cooldown 120 วินาที จัดว่านานใช้ได้อยู่เหมือนกัน โจมตี 4 เป้าหมาย 140%จำนวน 2 ครั้ง cri 100 อัปเกรดตอนเลเวล 50 มีโอกาส 100%ที่จะมอบสถานะตาบอดให้ศัตรูนาน 2 turn สำหรับใครที่ลืมไปนะครับ สถานะตาบอดเนี่ยเป็นสถานะที่ทีม speed เกลียดมากที่สุดสถานะหนึ่งนะ เพราะมันมีเอฟเฟกต์แฝงเนี่ย3อย่างนั่นก็คือ 1 ไม่ตีโต้ 2 ไม่ตีติด speed แล้วก็ 3 ตีวืดนั่นเองนะ คือด้วย 3 เอฟเฟกต์นี้เนี่ยมันเลยทำให้ทีม speed เกลียดมันมากๆ แต่ทีมสาย speed เนี่ยก็ไม่ค่อยอยากจะไปโฟกัสในการป้องกันมันเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงจะต้องยอมโดนๆปล่อยมันไปนะ แต่เรียกได้ว่า skill นี้เนี่ยทีม speed ไม่ถูกใจนั่นเองนะ สุดท้าย skill Awake ใช้เกจ10 ช่องก็ตามปกติ โจมตี 5 เป้าหมายด้วย fix damage 100%ของพลังป้องกันตนเองจำนวน 2 ครั้ง และมอบสถานะห้ามฟื้นฟู HP ให้เป้าหมายนาน 1 turn ย้ำอีกทีนะครับ นาน 1 turn นะ ซึ่ง 1 turn ใน PVP เนี่ย ถ้าเกิดคุณไม่มีอะไรมาล้างเนี่ย จะเรียกว่าตลอดกาลก็ว่าได้นะ อัปเกรดตอนเลเวล46 ก็เปลี่ยนจาก 100%เป็น 150 เลย เรียกว่า fix แรงมากๆนะ เป็น skill Awake ที่ทรงพลัง skill หนึ่งเลยทีเดียว แล้วก็เมื่อตัวละครบวก 10 ตอน mid Awake นะ สิ่งที่จะได้มาเพิ่มก็คือเพิ่มอัตราบล็อก 20 เพิ่มต้านทานสถานะ 20 แล้วก็เพิ่มพลังป้องกัน 500 บล็อก 20 เนี่ยดีทำให้ปลาทองเรามีบล็อกตั้งต้น 50 แล้วก็ต้านสถานะ 20 อันนี้ผมว่าน้อยไปหน่อยนะ แต่ก็อย่างว่านะครับ จะเพิ่มมากก็ดูจะกระไรอยู่ แต่ผมก็รู้สึกว่าเพิ่มมาก็ดูไม่ค่อยช่วยอะไรเท่าไหร่ แล้วก็เพิ่มพลังป้องกัน 500 ซึ่งถือว่าดีกว่าพวกเพิ่มเลือดนะ เพิ่มพลังป้องกันเนี่ยเป็นอะไรที่ดีในยุคนี้ แล้วก็เหมาะกับพี่ปลาทองด้วย เอาละนี่ก็เป็น skill ทั้งหมดของพี่ปลาทองนะ ทางฝั่งของ CME1 เนี่ยเขาให้คำจำกัดความปลาทองไว้ว่า อย่างแรกก็คือเป็นฮีโร่ที่สามารถเพิ่มพลังป้องกันหรือ buff เพื่อนร่วมทีมได้ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนั่นเองนะ สามารถหยิบพี่ปลาทองเนี่ยไปใช้ได้ในทีมที่แบบหลากหลายก็คือไม่ได้ fix แทนตัวอะไรจังๆนะ 2 ก็คือพี่ปลาทองเนี่ย awake แล้วก็ มีความเขาเรียกว่าอะไรคงลักษณะของพี่ปลาทองไว้เหมือนเดิมก็คือประเภทแบบโดนตีและสะท้อนมีเด้งเลือดอะไรอย่างนี้ยังคงเอาไว้แต่ก็เพิ่มความสามารถให้ตัวละครนั้นเก่งขึ้นนะทรงพลังมากขึ้นแล้วก็สุดท้ายเลยก็คือ skill Awake ที่ทรงพลังมากๆเพราะว่ามันเพิ่มตามสัดส่วนพลังป้องกันแล้วก็ในอนาคตเนี่ยถ้าเกิดเกมมีการเพิ่มอะไรก็ตามแต่ที่ทำให้ stat พื้นฐานของตัวละครมาเพิ่มขึ้นเนี่ย skill นี้ก็จะแรงขึ้นนั่นเองนะก็นี่เป็น 3 อย่างที่ dev อีวานเขาบอกมาเกี่ยวกับพี่ปลาทองนั่นเอง โดยที่เขาบอกไว้ว่าตอนนี้เนี่ยก็ยังเป็นเหมือนตัว beta นะ สามารถเปลี่ยนแปลงได้ เราก็มารอลุ้นกันว่าตอนที่มันเข้าเกมเนี่ยมันจะคงคอนเซปต์นี้ไว้อยู่หรือเปล่า หรือจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ ทางฝั่งของผู้ใช้งานในบอร์ดเนี่ย มีหลายคนล้อว่าจะ reboot ทำไมเนาะ reboot มาแล้ว skill ก็กลับไปเป็นเหมือนเดิมอะไรประมาณนั้น อันนี้เป็นประเด็นแรกนะ แต่สำหรับผมรู้สึกว่ามันก็ล้อกันมาเยอะแล้วนะปล่อยผ่านไปแล้วกัน ต่อมาอีกอย่างที่เป็นประเด็นก็คือเกี่ยวกับ buff ต้านทานการโดนโจมตีทะลุพลังป้องกันนะ ซึ่งอันนี้ผมเองก็ไม่ชอบเหมือนกัน เพราะว่ามันคือการขิงกันขึ้นไปเรื่อยๆครับอ่ะยกตัวอย่างง่ายๆนะ ตั้งต้นด้วยพลังป้องกันใช่ไหมต่อมาก็คือมีการโจมตีที่ทะลุพลังป้องกัน ต่อมาเราต้านทานด้วย buff ต้านทานการโดนโจมตีทะลุพลังป้องกัน และหลังจากนั้นจะเป็นยังไงต่อก็จะมีการโจมตีที่ทะลุ buff ต้านทานการโดนโจมตีทะลุพลังป้องกันต่ออย่างเงี้ยเหรอ คือมันจะไม่จบไม่สิ้นเอานะ ประมาณนั้นแหละผมไม่ค่อยชอบนะครับ เราดูแล้วกันว่าเขาจะยังไงกับ buff นี้ต่อนะ ส่วนภาพรวมของมหาเทพปลาทองของเรานะครับ โดยส่วนตัวถ้าไม่นับไอ้ที่ผมไม่ค่อยชอบเนี่ย อย่างอื่นผมโอเคหมดนะ ส่วนของที่ใส่เนี่ยคงต้องไปรอดูในเกมนะครับ ไอ้ที่น่าสนใจก็คงเป็นแหวนต้านทาน 30% ที่เป็นแหวนสวรรค์นะ เพราะมันเพิ่ม def 7%ด้วย รวมถึงปลาทองเนี่ยเป็นตัวละครที่น่าลงทุนที่จะทำ option แหวนกัน 5% 5 แถวเหมือนกัน เพราะว่ามันโจมตี fix damage ตามพลังป้องกันนะ อันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าลงทุน ส่วนอย่างอื่นเนี่ยเดี๋ยวรอดูก่อนแล้วกันนะครับ น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ เกาะนี้น่าจะฟรีสไตล์มาก จะเด้งเลือดจะบล็อกจะต้านสถานะอะไรอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวคงต้องรอดูก่อน อาวุธเนี่ยถ้าไม่ติดอะไรมากใส่ SBA ไปก็ดีครับ เพื่อที่จะตี SBA และฮิวเพื่อนในทีมนะ ถ้ามีโอกาสได้ออกไปตีจริงๆนะเอาล่ะครับ นี่ก็เป็นทั้งหมดของพี่ปลาทองของเราที่รับการ Myth Awake มานะ คนอื่นคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ โดยส่วนตัวผมโอเคมากๆนะ ถ้าไม่นับไอ้ที่ผมพูดไปเอาล่ะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ